แต่ถ้าเอาพระมาขายร้านพจน์ขายร้านรักบอกเกแม่งเคือง
โกรธ
มันเพราะอะไรผมอยาก มึงจะบอกพิสูจน์ไม่ได้บ้าเหรอถ้าพิสูจน์ไม่ได้พวกกูก็ขายชีวิตไปแล้ว
มันต้องพิสูจน์ได้ไม่งั้นมันเปลี่ยนมือกันไม่ได้จริงอ่ะ
เอ้าโธ่
ต้องพิสูจน์ได้เข้าใจแล้วตรงกัน
ก็พูดแบบทองสำเพ็งกับเยาวราชอะ
ใช่ถูกต้อง
เยาวราชเนี่ยเขาขายบาทละ52,000 สำเพ็งเนี่ยเขาขายบาทละ120เพราะอะไรเพราะสำเพ็งเขาเป็นทองชุบเข้าใจไหม
อ่าฮะ มันไม่แท้ไง
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีปริศนาอยู่เรื่องนึงว่าสำเพ็งกับเยาวราชมันหันหลังชนกันแต่เขาไม่ทะเลาะกัน
อ่าฮะ
พ่อเขาเป็นหัวเซ็งเฮงแต่เมียเขาเนี่ยหรือลูกเขาเนี่ยแม่งเป็นสำเพ็ง แต่วงการพระแปลกเว้ยพระเกแม่งจะทะเลาะกับพระแท้เพื่ออะไร ผมโตท่าพระจันทร์นี่นะรอบวงเนี่ยผม
มีแต่พระเก๊
แต่ขอโทษนะผมกินข้าวกันทุกวันนะ
อ่าฮะ
บางทีเขานั่งทำพระเก๊ผมก็นั่งปั้นกับเขา สมเด็จม้วนนี่ผมม้วนไปเป็นหมื่นๆองค์นะ
เราก็ได้ฝึกฝนด้วยไงได้ดูด้วย
แต่ก็ไม่เคยทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะมึงขายร้อยละ20กับกูขายองค์ละ400,000ยังไงก็ไม่บรรจบกันอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่ทุกวันนี้พอเนี่ยเราพูดเรื่องพระแท้ไปคอมเมนต์พระเกมาเพียบเลย เนี่ย หลวงพ่อกันเหรียญหล่อ ที่ผมก็เล่นพระมา50 ปี ผมไม่เคยเจอทฤษฎีบทนี้นะ
มันจะสุดท้ายมันจะลงท้ายเหมือนกันอย่างที่อาจารย์ลักษณ์พูดเสมอเลยก็คือสุดท้ายเนี่ย คือ ถ้ามีการเปลี่ยนมือจริงๆอ่ะมันไม่สามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้ ง่ายๆแค่นั้นเองข้อมูลเราหาหลายๆช่องทางแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่อาจารย์ลักษณ์บอกเนี่ย คือสรุปแล้วเนี่ยคือถ้าถูกทางเนี่ย ไม่ใช่ว่าเข้าใจอย่างเดียวซื้อขายได้จริง อาจารย์ลักษณ์พูดเสมออันนี้มันเป็น มุมมองที่สอดคล้องนะถ้าเราเข้าใจแล้วเราเข้าใจจริงๆในเรื่องของ มุมมองของพระเครื่องพระบูชาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าต้องเปลี่ยนมือได้จริงด้วยเหมือนกัน
คือพระเนี่ยมันหลักการง่ายๆ3 ประการ
นะครับ ง่ายมาก
พิมพ์ถูกเนื้อใช่ขายได้
ใช่
จบหมดเลย
จบ
มัน
นะครับ
คือพระเนี่ย มันจำนวนด้วยหลักฐานแล้วมันก็ตายในตัวมันเอง
ครับ
อย่างสมมติว่าพระเนี่ยองค์เนี้ยแท้ คุณจะดูยังไงแท้หนึ่ง ผิวพรรณพิมพ์ทรงเนื้อหนัง แต่ถ้าหากว่าเป็นพระเก๊คุณตั้งลงไปเนี่ยผิวก็ไม่ใช่พิมพ์ก็ไม่ถูก
อือฮึ
ดูเนื้อเนื้อก็ไม่ได้
อือฮึแล้วสรุปขายไม่ได้
เพราะเหตุผลมัน
ขายได้มันก็อาจจะเป็นราคาที่ไม่
พอเหตุผลมันไม่ลงตัวเนี่ยมันก็แปรเปลี่ยนเป็นไงไม่ได้
ครับ
ผมอยากให้ทุกคนเป็นแล้วเวลาคุณส่งพระมาหาผมเนี่ยมันจะได้คุยกันแค่สองคำไงเท่าไหร่
ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น ทำความเข้าใจกันง่ายขึ้น
ใช่ป่ะ ถ้าคนเป็นแล้วส่งมาเนี่ยคำแรกที่ผมถามคือเท่าไหร่นะ
ถูกต้อง มันง่ายขึ้นถูกต้อง
แต่ถ้าคนที่ไม่เป็นนี่ส่งมาแค่คุณบอกว่าเก๊กับแท้นี่ก็ทะเลาะกันแล้วนะ
ใช่ถูกต้อง
บางทีเจอเก๊ผมไม่ตอบพอตอบปั๊บมันเก๊ยังไงพิมพ์ไม่ถูกแล้วพิมพ์ยังไงพอส่งตัวอย่างมาให้ดู
ผมซื้อคนนี้มานะ
ผมก็เหมือนกับคุณอ่ะอย่างเงี้ย คือมันไม่มีทางมันจบกันเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับคิดใหม่ตรองใหม่ แล้วไม่ต้องดูผมเป็นตัวอย่างหรอกคุณดูคนนี้
โอ้ย
คนนี้ซึ่งประสบความสำเร็จสูงสุดใน
ดู
ในแวดวงพระเครื่องนะครับสังคมพระเครื่องเนี่ยให้การยอมรับนะครับและผมประทับใจอยู่ช็อตที่คุณเขียนกระดาษแล้วยื่นไว้
ใจ ครับ โอ้
คือพระเนี่ยเจ้าของเอา 27,000แต่พจน์ให้เปิดกระดาษแถมให้อีก 50,000 ซึ่งถ้าเขาจะกินคนขายเนี่ย 27,000 ก็จบกันแล้ว แต่เขาคำนวณว่าพระชุดเนี่ยเขาขายได้ 80,000 หรือ 100,000 เขาเหน็บไปให้อีก
สุดยอด
50,000 ผมถามว่าแบบเนี้ย คุณมองพฤติกรรมเขาดิเขาช่อฉนกลลวงหรือหลอกลวงคุณไหม คือถ้าจะคุยกันแบบ ขอโทษนะ เขาอะ รวยกับผมเยอะๆ
ไม่เลยกว่า
เงินเขาอะเตะไม่ล้มหรอกก็ไม่ต้องมากินคุณหรอก แต่ผมอยากให้คุณรู้ซะบ้างบางทีอะถ้า
โชคดีของผมด้วยเหมือนกัน
ผมกับพจน์เนี่ยยังได้คุยแต่ผมกับบอยยังไม่เคยนั่งแบบนี้นะผมจะหาโอกาสให้นั่งแบบนี้สักครั้งหนึ่ง
นะครับ
แล้วนามสกุลท่าพระจันทร์นี่แข่งทุกคนจริงไหมครับ
โอ้โหแข็งปก ไอ้ตระกูลที่ลงท้ายท่าพระจันทร์เนี่ยคุณไม่ต้องไปสัมผัสเลยเด้งแล้วกัน แทงนี่ก็เด้งเลยอ้าว ต้นท่าพระจันทร์พจน์ท่าพระจันทร์บอยท่าพระจันทร์ผมเจ็บใจที่ผมอยู่พระท่าพระจันทร์แล้วผมไม่ได้ใช้รักท่าพระจันทร์ แค่ผมไม่ใช้รักสีเกตบอกจะรักคนศรีสะเกษแหละครับเฮ้ยโธ่เงากูไปไว้ไกลแท้
อาจารย์ผม ก็ดีใจนะครับจริงๆแล้วเป็นอาจารย์ผม30 กว่าปีเนี่ยอาจารย์ผมจริงๆนะ สอนถามอะไรก็ตอบ ถามได้ทุกเรื่องแล้วก็ที่สำคัญ เป็นคนที่มีความรู้จริงเข้าใจจริงๆนะครับเชื่อถือได้ยึดถือได้แน่นอนนะครับ